เออลิฟต์โดนอะไรตายหมอกอ่ะ
น้องมาใกล้ใกล้กูทำไมอ่ะ
อ๋อไปเอ้ยลิฟต์ไปตีหน้าแท่นแน่เลยใช่ป่ะตรงหน้า
เฮ้ย แม่งติดสไลด์ กด กดตัวตัว เอ สองครั้งอ่ะ โทษโทษ ตาห้าตาห้า ไอ้เหี้ยหลบตอนกูกี้ขวาอีก น้องมามีเอาวิญญาณออกไปก่อนนะครับมันบังมันบังครับ วิญญาณวิญญาณที่อยู่ป้อมสองอ่ะออกออกไปก่อนได้ไหม มันบังครับขอบคุณครับ เนี่ยยังจะมากวนอีก ตาห้า น่าจะตาหลอกนะ
วันนี้ตอนผมลงเหลือสิบสามนาทีเองป๊อปตอนยิงปืนเสร็จอะ
ยิง จริงเหรอ
จริง
ยิงปืนสิบนาทีครับ
อันนี้ตาจริงแล้วล่ะ มันรู้ไอ้เหี้ย มันฉลาดอ่ะ
สี่สิบนาทีครับ
มึงเป็นกระเทยเหรอวะลิฟ ตาห้าตาห้า อ๋อไม่ขำด้วยเว้ย เหี้ยไม่น่าเล่นเลย ตาหนึ่งสองหนึ่งสามห้า
เลิกกันนะครับ
อะไรนะครับ
ผมว่า ผมว่าคงมีเงิบแหละครับ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้เลยครับ
อย่าพูดเป็นลางสิครับ
ถ้าตายคนนึงแล้วเนี่ย ให้กดเกิดเลยหรือเปล่าครับ หรือว่าเราเกิดพร้อมกัน
เกิดเลยครับ
เกิดครับเกิด
ดูจังหวะด้วย ถ้ามัน skill อยู่ไม่ต้องเกิดรอมันนิ่ง ต้องทำ damage ให้ต้องให้ไวที่สุดอ่ะ มึงไปยิงไข่มันบ่าลิฟ มันเลยจ้องมึงอ่ะ มึงไปยิงไข่มันแน่เลยสัตว์มึงเล็งหน้าอกมันดิ
ขีดเตรียมออกเลยนะ ออกเลย
ออกเลยสามออก ลองนำก่อน
ครับมาครับเกิดเลย
หันแล้วครับหันแล้วครับ
โฉบครับโฉบโฉบโฉบ ออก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 
โคโคบัฟเร่งมั่งนะเวลาเดินอ่ะ
โรเตทครับอยู่ครับตีเลย
กดชิปไม่ได้ครับกดชิปไม่ได้
อยู่อยู่
ตอนนี้ผม ฮัมเบิลไม่ได้เลยครับ
แบ็คโฮครับวิ่งขวา หันกลับแล้วหันกลับแล้ว แข่งเมียวต้า วิ่งขวาครับวิ่งขวา โจครับ
จบจบ
โจครับ
มาหางมันก่อนนะมาหางมันก่อน
แบ็คโฮครับ
ฮิวหน่อยครับฮิวหน่อยครับ
ไปห่างเลยครับ
ฮิวหน่อยครับ
ชิบหายแล้ววิ่งวิ่งตามหางมันนะวิ่งตามหางมัน ตก ติดแล้วติดแล้ว ตีไปครับตีไป ลิฟต์อมตะเลยลิฟต์ อืมอมตะเลยอมตะ ระเบิดครับระเบิดระเบิด เห็นไหมเซฟไปหนึ่งชีวิต แบ็คโฮครับวิ่งขวาวิ่งขวา
ขอบคุณครับ
วิ่งไปหางมัน หางหาง มีเกิดไหม
อ้าว มีครับมีครับแป๊บนึงครับรอก่อน
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยกูแข็ง
เกิดเลยใช่ไหมครับ
กูแข็งกูแข็ง โรเทตยึดเป็ด มีฮิวป่ะ
ไม่
ไม่แตกไม่แตกกูเลือดเหลือสองหมื่นตอนนี้
มามาตาเลยดาบ
น่าจะเป็นตา ระเบิดครับระเบิด
ระเบิดระเบิด
โอ้ ดีนะที่อมตะ
อีกแล้วครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ผมชอบหลบระเบิดไม่ได้อะครับ
ฮิวหางเลยฮิวหาง เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะหยุดตีก่อนหยุดตีก่อน
เรื่อยๆช่วยฮิวหน่อย
เมื่อกี้วิ่งไปฮิวให้แทงแล้วครับ
ดูดูตัวเป็นหลักนะ
ตีเลยตีเลย
ตีเลยตีเลยติดแล้ว เจ็ดเคผ่านละล้านเปอร์เซ็นต์อ่ะ
ขอให้ไม่เกินสามสิบนาทีครับ
โรเตท ต่อรับ damage ได้ด้วยเลือดกูน้อยอยู่ อยู่ ไม่อะไรกู
อย่าตายนะครับ
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย มีออต้า
เหลือตาจริงนะครับ
โอ้ยป๊อปผมแหลกอ่ะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ผ่านล้านเปอร์เซ็นต์อ่ะ เอ้านัด ตาครับตาตา แยกซ้ายขวาแล้วก็รวมกัน
หลุดหลุดหลุดโทษทีโทษที กี่หลอดป๊อป
ครึ่งหลอดแล้ว
โอ้ยรอหน่อยดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่เปิดกล่องอ่ะ รอนัดเข้ามา
มันจะเข้าได้หรือเปล่าอ่ะ
เข้าได้เข้าได้
เฮ้ยได้เหรอคราวนั้นไอ้เดททอยก็เข้าไม่ได้นะ
ครับอีกอีกหนึ่งนาทีครับ
กี่นาทีอ่ะ
จะยื้อเล่นๆไว้แล้วกันนะครับ เต็มที่
เอ่มอีกครึ่งวิครับ ครึ่งวิ อันติอัดเลยไหมครับ
รอไหมครับ
มันเหลืออีกตั้งหลายนาทีไม่ใช่เหรอ
สิบเอ็ดนาทีนะครับ
อีกหนึ่งนาทีกูแข่งนะกูแข่ง
รอก็ได้
ไปถึงฉายาครับฉายา ดูผิดครับโทษ
ขอบใจมากลิฟ
เหลือกี่หลอดป๊อป
มันบินละมันบินละ อีกหนึ่งนาทีได้ฉายาภายในหนึ่งนาที อาโควิ่งขึ้นมาข้างมามาข้างบนหน่อยนะ วิ่งขึ้นมาข้างบนหน่อย
น้ำแข็งอยู่ครับน้ำแข็งอยู่ครับ
เขาเขาอยู่คนเดียวอ่ะไม่เป็นไรหรอก ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผ่านแล้วเลย
ครับฆ่ามันเลยครับ
อ้าวชิบหายละ
อ้าว
ข้ามเลยข้ามเลย
กดผิดครับกดผิด
นัดมาแล้ว ข้ามเลยอ่านอันติเลย
เหลือสิบนาทีสี่สิบเก้าวินาที
ได้
ได้ powerful
ไม่ไม่ขึ้นให้ครับอ๋อต้องรอนะ
นาทีสามสิบนาทีเจ็ดวิ
โอ้โห
ได้ฉายาปะ
ไม่ได้ครับเกินเจ็ดวิครับเกินเจ็ดวิ
ทำไม
โอ้
กำ
จบ เศร้า
โอ้
เติมแบ่งของกันนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออโค้ดโค้ดเนี่ยให้หัวตี้นะครับไปขายแล้วก็ส่งตังค์
ให้พี่ให้พี่ป๊อปไป
ติดมานะครับ
ให้นะครับ
ขายเลย
เออเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะแอดเพื่อนไว้
อาวุธ
พี่ป๊อป
เฮ้ย
นูตกนะครับ
เคลียร์พี่ป๊อปเคลียร์โค้ดให้ด้วย
ไม่ต้องแย่งนะโค้ดนะครับ คือให้ให้พาราไปขาย
มีอะไรตกมั้งครับ
มีอะไรมั่ง
มีขวาน
โอ้โหขวาน
มีแต่ของวอครับ
ของเมด
มีแต่ของวอกับเมดขอหัวนูครับ
ของมีเสื้อพระมีเสื้อพระ
พระเหรอเนี่ยไม่ อดเลยอดเลย
ลิฟสบายแล้วลิฟ
ผมขอหัวนูนะครับ
แต่ฉัน มีขวานด้วย
เหี้ยขวานเก็บไม่ได้
ใหญ่ดีจริง
เมดเอาไปครับ
ทำไมเมื่อถึงได้อาวุธนะครับ
อีเลสเอาไปเฮ้ยของฟอร์ด
เอาบอสยูท
สวยมะมี่
เหี้ย
โค้ชชุดเหรอนี่
ไอ้เหี้ยดาบเก็บไม่ได้เก็บหน่อยดิ ขวานอะ
เอาแล้วหูทำไงครับหู
นี่คนที่ไม่ได้ก็ส่งไปอ่ะคนที่ไม่ได้อ่ะหรือป๊อปจะเอาไปขาย
ไม่ไม่
ป๊อปเอาไปขาย
ขายแบ่งตังค์
เอาเงินมาแบ่งกันดีไหมครับ
ดีกว่ามั้ง เออเอาไปขายเงินแบ่งกว่า
หูไปขายแล้วก็แบ่งกันนะครับ
กดผ่านครับกดผ่านผ่าน
แล้วโค้ดก็แบ่งขายใช่ไหมครับ
ป๊อปเอาไปป๊อป
ผ่านครับผ่าน
โค้ดแบ่งขายครับ พี่ป๊อปกดได้สอง
แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปกด
ไอเนี่ยไอ้นี้แย่งกันเลยอ่ะโอ้โหโคตรขยะ
ไปเลยไปเลย
แย่งกันเลย
ผมผ่านนะ
โอ้ รอบนี้ไม่ได้อะไร เดี๋ยวเดี๋ยว ไออย่าเพิ่งออกตี้นะ ไปหน้าดันก่อน
แย่งเสื้อ
ไม่หรอกครับ
เดินเดินไปวาร์ปเลยเดินไปวาร์ป
ผมจะแอดเพื่อน
แอดเพื่อนเลยครับแอดเลย
พระใส่เท่มากเลยครับ ชุด
ช้าเลยเนี่ยช้าเลยเนี่ย นะ